กรรไกรมีอันเดียวเหรอถามจริง
มันไม่คมแอนนั่นแหละ
นับให้พี่หน่อยนะ มีตัดโหดมากเลยนะ ระวัง
จำสูตรดีนะครับ
จำสูตร เอส ดี ค่ะลูกค้าสองลดห้าร้อยเหมือนเดิมนะ
โอ้ย สีเยอะมาก
สั้นปนยาวนะลูกค้า
นี่ สั่นคนยาว
หน้าร้อนเนี่ยต้องมีละจำสูตรอ่ะ ไม่ค่อยผูกโบข้างหลัง
ตัวสีแบบเวลาเขาไปเยี่ยวโอ้โหเซ็กซี่มากตัวเนี้ย
เอ้ยใส่ยังไง
ไม่รู้อะพี่ เวลาเข้าห้องน้ำนี่โอ้โหไม่รู้ถอดยังไงเนี่ย
เออว่ะ
เนี่ยดูดิ
เจ้าใส่ยังไงวะ
สวยมาก
นี่ แม่ ไออภิสยาเท่านั้น
แป๊บนึงนะโอ้ย
ยุงใช่ไหม
อืม
ใส่ยังไงพี่
อะไรอะพี่เขาใส่อ๋อ
สายฝอเท่านั้นนี้
ถูกจีนไง
โอ้โหนี้แบบเลยอนสั้นฝอมากตัวนี้ สไตล์แบบพวก เอช แอนด์ เอ็ม ที่เขาแบบใส่ใส่กันอะฝรั่ง โอ้โหยังไงล่ะ แน่ คือนี่ แม่
บอกเลยโดนพวกที่ทั้งคืนของห้อง
ใช่ เลเนนรวมผ้านะจ๊ะพี่จ๋า
พี่จะใส่ยังไงอะพี่
จำสูตรน่ารักน่ารักแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดใส่ฝอ
มีทั้งแบบสายแบลกับสายฝอมีสองสาย
ใส่คุณยังไง
อันนี้คืออะไรแม่
ใส่ไม่เป็น
เลยอนนั่นแหละ
เสมอจินไปเลย
เสมอหูค่ะ
เขาชอบแบบชอบแบบแบบ
อันนี้ข้างในเป็นสั้นข้างหลังเป็นคลุมยาวจ้ะเก๋ๆมันก็ไม่ใหญ่นะพี่ปีปี
ก็ขะใส่เด้อ
แม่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  เออ เปิดให้แล้วนะแม่ นี่เห็นไหม ฮาวายจ้ะมีผูกหลังนะตัวนี้เกาะอก เปิดไปละ แม่รีบ เดี๋ยวพี่คะวันนี้ส่งได้อีกนะ เดี๋ยวมีรถมารับเพิ่มนะคะลูกค้าแจ้งยอดยาวๆได้เลย ออกกำลังกายจ้ะ ชุดจัมสูทนะคะ
แขวนยังไงพี่
ลูกค้าสั้นปนยาวเกาะอกอ่ะ
แขวนไม่ได้
นี่เรยอนใส่ไม่ได้เหรอ
แขวนไม่รู้แขวนยังไง
อันนี้เว้าแขนต้องรีดหน่อยถึงจะเห็น เป็นทรงแบบแขนยาวเว้าแขนนะพี่นะ
แขวน
สั้น
อะไรแม่ห้าสองห้า
อย่างนี้ป่ะ
ห้าห้าสองลดห้าร้อยค่ะห้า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 ขำๆนะมีทั้งสั้นและยาวนะคะ ลูกค้า มันต้องใส่หุ่นนะ เห็นแล้วสูงมันใส่ได้ เราใส่หุ่นได้ป่าวะ
ไม่มีขา
เราใส่หุ่นไม่ได้เหรอจำสูตรอะ
เกาะไม่เคยนะ
เกาะไม่อยู่เหรอ น่ารักลูกค้าเห็นไหม ไม่ใหญ่ก็คือคะไซส์ปกติ
เนี่ย
พอดีมีลูกค้าแจ้งมาว่ามันออกใหญ่ เดี๋ยวก็เลยเปิดดูซะหน่อยนะคะลูกค้า จริงๆถ้าออกใหญ่เยอะๆก็ดีนะ หาหากันอยู่นะจำสูตรกันสาวบอกคละไซส์ปกติจ้ะ
แซ่บๆอยู่บาง
รวมผ้านะคะลูกค้า
สายฝอทะลงทะเล
อืม
เด้งเด้งกางเกงฟู
เด้งตอนไหนก็ได้
สายเต้นติ๊กต็อก
แล้วแต่เราอยากจะเด้ง ใส่เต้น TikTok เหรอ น่ารักนะลูกค้า อันนี้น้องใส่ได้ มีผูกเอวด้วยนะคะ ไปเลย
นี่น่ารัก
หวานก็มีฝอก็มี
เกาะไหลว่ะ
ประมาณนี้ เฮ้ย น่ารักว่ะ ชอบ
ยาวก็มีนะ
ยาวก็มีสั้นก็มี โอ้โห ป้าใส่แล้วแบบยาวมากอะเมื่อกี้
บุหรี่แล้วนะ
เอาฝรั่งเขาขาเขายาวเว้ย พรุ่งนี้มีลงสองร้อยนะ ลูกค้าฝากติดตามนะจ๊ะ
ทหาร
ฝากติดตามนะ
ลงเก่งวันเว้นวัน
เป็นวัน
ไม่เต็มโกดังสักทีนะ ลงปุ๊บขายหมดปั๊บ
เออ ลูกค้าโหดอะบางทีเขาเหมาอะเธอ
ยังไม่ทันได้โพสต์ก็มีนะแม่บางทีอ้าวยังเพิ่งจะโพสต์หมดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบเห็นว่าป้ายนี้มามาก็จองจองกันเลย
แม่มันหมดจริงนะ เราไม่ได้แบบไอ้นี่เลยนะ ตอบไม่ทันเลยนะบางทีของตรง
มีนามานะ เหนื่อยจริงหมดจริง
หมดจริง
เหนื่อยจริง
ฮะ
เหนื่อยจริงเหนื่อยแอดมินอ่ะ
โอ้ยเธอมันบอกเหนื่อยกับเธออะ
ยังไง
ไอแอดมินเหนื่อยแอดมินเหนื่อยอะไรนะ
ยังไง
ว่ายัง
ผมพูด
เออ
ไง
ฟังไม่โอ้โหฟังให้จบก่อน
ตีกันได้เลยจ้ะ จำนะลูกค้า อันเนี้ยมันแบบใส่แบบ
ยอกยอกยอกแอดมินหน่อย
เที่ยวได้เนาะใส่คลุมก็ได้นะ
มันเที่ยวจริง
เอาเอาเสื้อคลุมมาใส่ตัวนึงก็ได้ เก๋ๆนะ จำสูตรนะคะ ใส่เที่ยวใส่อะไร เดี๋ยวหน้าร้อนตัวนี้ก็จะขายดี ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใส่แบบทะลงทะเลเนาะ สวยนะ
อ๋อเขาวางยาไปเลยวางยา
คาเฟ่คาใจ
เออ เออ
ไปได้หมด
คาเฟ่คาเฟ่ สาวคาเฟ่
เนี่ยเนี่ย
กินกาแฟสักแก้วหนึ่งใส่ ใส่หลุดลงติ๊กต็อก
อะไรกัน
ง่ายใส่ชุดดี
แล้ว
น่ารักมากลูกค้าตอนนี้ลินิน
เปลี่ยนบ่อยไม่จำเป็นต้องแพงนะแม่นะเสื้อผ้า
เออเห็นไหมล่ะ
อืม
ใส่แล้วแปลว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะจ๊ะ
เออ แม่โอเคไหมใส่ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
รวยนะ
บ้านเรา
ของจริงนะฮะ
เฮ้ยลูกค้าสวยนะ
ทำไม่จริงทำไม่ได้นะฮะ
ตัวนี้เป็นป้าย เอส ซี นะคะลูกค้ารับเยอะแจ้งได้เลยนะคะน้องทำราคาส่งให้ค่ะ ไม่สวยนะแม
ไม่มี่กินไม่ว่าแต่เสื้อผ้าต้องอัปเดตนะจ๊ะ
เออเป็นไงล่ะ
กระสอบหนึ่งเอาไปเลยใส่
คนเดียวเหรอ
คนเดียว
เลิศ อ่ะถ้าซื้อมือหนึ่งได้กี่ตัวใช่ปะล่ะ
มือหนึ่งก็ไม่ไหวนะจ๊ะใส่แล้วถ่ายรูปแล้ว
ลูกค้าเห็นสีดำอย่าคิดว่าไม่สวยนะน้องใส่
อืมนี่ตรงไทยนี่แหละ
ไม่แขวนได้เหรอ
ทำไม่ได้นะบ้านตัวทำไม่ได้
แม่อะไรยังไง
ว่าแต่น้องโหสวยนี่ใส่ปั๊บ ขาลักปืนเลย
ขาลากพื้นเหมือนกันลูกค้า
เซ็กเซ็กซี่เบาๆเออ
ขาใส่ได้พา ลูกค้าอยากเห็นขา
โอ้โห
ปริ้นออกมาเลยนะ โซฟาใส่โซฟาลูกค้าให้ใส่แบบสั้นด้วย
นี่เลยใส่ปั๊บลูกค้านี่หมดเลยอะ ตีไปอ้วกหมด
สวยนะลูกค้า สั้นปนยาวนะคะ ยาวก็จะเป็นประมาณนี้
เราวันนี้ก็สวยนะ
ลินินยับมากตุ๊บตุ้งเรื่อยๆ
สาวไซส์มินิตัวเล็ก
ก็ไซส์แหละเล็กใหญ่มีหมด
แต่ละมันโดนทุบเล่นทุบอย่างนี้ไม่ได้ไม่รู้จะช่วยยังไง
ยาวนี่ขาก็ยาวมากเหมือนกันนะแม่
ๆสวยตอนนั้นน่ะ
เดิมดีกว่า โอ้ยสวยเนี่ยพี่ใส่เนี่ย
ผ้าเยอะมากอ่ะ
นี่สวยมาก
จำสูตรนี่ขายดีมากนะคะ พวกพี่ที่อยู่จังหวัด
โอ้ยดูดิ
เกาะนะ
เกาะใช่
เกาะเขาไปขายแบบ
แม่ฝรั่งชอบเด้อ อย่าว่าแต่ฝรั่งเลยจริงๆออกไปคนไปเที่ยวทะเลนะ
สวยค่ะ
สวยค่ะแม่ขา
ใช่ค่ะ
ไปดูค่ะนี่น่ารักเก๋ๆ
อันนี้ก็เก๋
ใส่ค่ะ
นี่
มันเยอะนะลูกค้ามันเยอะมาก
อุ้ย
สั้นปนยาวเยอะมาก
แม่
จำนวนเยอะมาก
ชมพูแบบชมพูแบบ
เพลงอะไร
ขับผิวมากอะ
ดูนี่นะ
อย่างนี้แหละพี่เพลงนะมันหายาก
วันนั้นกระโปรงคอตตอนโดนไปรอบหนึ่ง
นี่
อ่านี่น่ารัก
ผมเพลงเดิม
สายแบบมินิมอลนะคะก็มีลูกค้าน่ารักมากตัวนี้เป็นชีฟอง
ยกหัวเลย
บางตัวดูแบบ
ยกหัวเลย
พอใส่แล้วมันจะแบบ
ไม่มีอะไรแต่พอใส่แล้วมันมีอะไรแม่
มีอะไร
มีอะไร
แล้วมีอะไร
เออ ไม่ปล่อย
ใจเย็น
แล้วอันนี้คืออะไร ยังไง
ใส่อย่างนั้นแหละเจ้า
คนเปิดสดนะ
แม่สวยอ่ะ
เออ
โอ้ยสวย
อันนี้ไม่ต้องใส่เสื้อในนะ
เหรอ
อันนี้แปะจุกอย่างเดียวพี่จ๋า
อุ้ยสวยอีกแล้ว
แปะจุกอย่างเดียวจ้ะตัวนี้ ใส่เลยเกิดเกิดคอโชก โอ้โหแม่ข้างหลัง
ไปทะเลจ้ะ
นี่ลูกค้าน่ารักมาก อันนี้ดูไฮโซเหมือนกันเนาะ เออ
มันต้องรีดแม่มันต้องรีดไม่รีดมันดูยับยับไม่สวยแต่พอใส่แล้วมันสวยอ่ะ
ใช่ไหม ยูน่ะ ใส่ต้องใส่ขึ้นมาก่อน พอใส่ในหุ่นแล้วมันถึงจะสวย กลางอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องเลย ใครขายงานจัมสูทอยู่แล้วแม่จ๋า ดูทรงก็รู้เนาะ ผ้าดีออก โอ้โห คุณนายมาก
เนี่ยแล้วยังไงยังไงใส่ออกงานยังได้นะตอนนี้แม่ดู
งานบวชจ้ะ
อืมงานแต่งก็ได้นะ
เออ แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้แล้วแต่ นี่ลูกค้า อันนี้ฝรั่งชอบ สไตล์นี้ฝอฝอ ขายฝรั่งได้ ขายนักท่องเที่ยวได้ นักท่องเที่ยวชอบ
อุ๊ยสวย
อันนี้ไม่ต้องใส่เสื้อใน แปะจุก อย่างเดียว น้องน่ารักมาก
เอช แอนด์ เอช แอนด์ เอ็ม มีบนแบรนด์หมดนะคะ
อ๋อ เออ ลืมให้ดูแบรนด์ แม่อย่าเพิ่งไปสนใจแบรนด์ แม่สนใจไอ้นี่ก่อน
เนื้อผ้า
ผ้าและทรงมันก่อน
ว่ามันออกประมาณไหน
น้องน่ารัก อันนี้ลินินค่ะ ลินินลาย
ไม่แก
ออกแฟชั่นสุดๆ
แฟชั่น
สายคาเฟ่สายฝอมาจ้ะ
มาแล้วจ้ะเสื้อเขียวมาแล้วจ้ะ
พ่อค่ะ พ่อค่ะเอง
นี่เขาประดับ
นะคะมันน่ารักเกาะไหมนะ
งาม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 
เออ อันนี้แขวนไม่ได้เกาะอก
เป็นไม่ได้หรอกครับ
ป้าซื้อไปแจกเด็กสักกระสอบเลย
เด็กในสังกัดหรือว่า
เสด็จพ่อ
นะ
ซื้อไปฝากเด็กสักกระสอบไหม
เออคิดว่าอย่างนั้นอยู่
อันนี้กลับตะเข็บยังไง
กำลังคิดอยู่
เออ เด็กเยอะด้วย ขายพ่อคนเดียวก็หมดละ อุ้ยฝอลูกค้า เห็นไหม นี่ฝอมาก แม่ แม่บีบี
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
เบิ่งอยู่บอ
ลินิน
ดีนีนเจ้า
สแล็กญี่ปุ่น
น่ารักมาก
เหลือไหมคะ
สแลกญี่ปุ่นมีค่ะ
สแล็กหญิง
มีค่ะ สแลกญี่ปุ่น สองลูกนะ มีโปรนะแม่นะ
โกดังเปลี่ยนโลโก้นะแม่อย่าตกใจนะว่าแบบว่าทำไมหาละกดรูปโปรไฟล์ไม่เจอ
อาหารไม่เจอหลายคนนะ หาไม่เจอหลายคนเอาจริง
เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนโลโก้เอาเลิกเอาใช้
เอ อ
โกดังใหม่
เออ สวยนะ ปักน่ารัก น้องน่ารักมาก เฮ้ยลูกค้าอันเนี้ยฝรั่ง หนูเห็นพวกยูทูบเบอร์ชอบใส่อะไรรัดๆอย่างเงี้ย คนหุ่นดีๆนะใส่ตัวนี้สวยมาก เก๋ เก๋กูด ขาวค่ะนางฟ้า เว้ยเยอะเว้ยโสภา
ซาตินกันไปเลยจ้ะ
เร็ว
ผมเนี่ยแฟนมี
เสือค่ะล่าเหยื่อ แม่เสือสาว อืมเห็นไหมขออยู่นะ จะใส่แบบอย่างนี้ก็ได้หรือจะใส่จะใส่อย่างนี้หรือจะใส่อย่างนี้ก็ได้เนาะ ได้หมด เยอะอยู่เด้อแม่
อ๋อสี
เหนื่อยอยู่เด้อ
หมดแรงแล้วจ้ะแม่จ้ะ
เฮ้ยมันน่ารักว่ะน่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก รวมผ้านะพี่นะ ใครเอาลูกรีวิว ใครเอาลูกรีวิวบอกนะมีแต่เพื่อนว่ะ เร่งมือหน่อยนะ มีแต่เพื่อนเลยนะบอกตรง นี่เราอะชอบดูเสื้อสาวอวบเว้ย จริง
ไปหาเสื้อสาวอวบมาอีกเยอะ
กับตอนนี้โอ้ ต่อให้บอก
ๆป้ายเขียวจะมาเนี่ย
มาเอาพรุ่งนี้เลยไหม
เสื้อสาวอวบเราขายดีมากแม่
เสื้อสาวอวบของตรงไม่ค่อยเหลือนะลูกค้าจะเอานั่นต้องรีบหน่อยนะเสื้อสาวอวบตัวพันเก้านี่ไปอย่างไวอ่ะ
พันเก้าแล้วไม่ใช่ว่างานแบบว่าไม่ดีนะ งานแบบสวยอะอย่าเพิ่งไปโฆษณาอันนั้นเอาจัมสูทกับ
พันเก้าคือห้างได้เลย
เนาะ
อืม
อุ้ย แบบ
ตาใส่คอ
อย่ายาวนะเอายาว
เนี่ยน่ารัก
อุ้ยมันสวยทั้งหมดเลยนะเอาจริงนะ
ใส่แล้วก็ก้มๆนิดนึง
เอ อ ร่องอกต้องมา ถ้าพี่เห็นพื้นที่มันแบบเป็นแบบเยอะๆส่วนใหญ่มันจะเป็นยาว
ลายนี้เก๋
โอ้โห
อืม
สีน้ำเงินสะท้อนแสงเหรอ ทำไมข้าดูแสบตาจังวะ
เนี่ย สีมันสวย
น้องน่ารักมาก อะไรวะ
มีแข่งใจหัว
งงหมดแล้ว รีบ มาลูกค้าจำสูตรนะเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้เพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆ
ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีจากลูกรีวิว ใครรับเยอะก็แจ้งนะคะใครรับเยอะก็แจ้งเลย ออกทะลงทะเลไปงานแบบ gala dinner งานแบบกินกลางคืนนี่ลินินจ้ะ งานลากงานหลวงได้หมดตัวจำสูตรนี้คือไม่ต้องมานั่ง match เนาะเขาเรียกอะไรเสื้อกางเกงเข้าชุดไหมกระโปรงกับเสื้อเข้าชุดไหม แต่คือตัวเดียวจบ ตัวเดียวเราจบเลย มีทั้งสั้นทั้งยาวเนาะ ไปเป็นเพื่อนลูกเล่นเกมอย่างเงี้ยดูสภาพดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอะไรเนี่ยตกงานเหรอ อุ้ย ไปจ้า อะไรแขนวะ โอ้ แม่ จำสูตรนะคะ
ออกงานได้เลย
ออกงานได้เลย สมมุติเรารับรางวัล โกดังบางแวกขึ้นรับรางวัลค่ะ
รางวัลอะไรคะ
ขายดีอันดับหนึ่ง ของประเทศไทย ซ้อมก่อนซ้อมก่อน มา แหมลูกค้านี่ยาวจ้ะ สั้นปนยาวรวมผ้าเลย โอ้ยหนังยอก
ยาวออกเยอะอยู่นะ
เออเยอะนี่ลินิน ไม่รู้จำสูตรลินินเขาเล่นกันไหม อันนี้ของแอนนาจ้ะ สวยนะ
อืม
อืม เพลงเพลงวนมาไหมอ่ะ ข้างในสั้นเนาะลูกค้าแล้วก็เป็นคลุมข้างหลังนะคะโอ้โหเก๋ นี่ออกงานได้เลย อลังการมาก
หนักเลย อืมต้องว่ายน้ำแล้ว
โอ้อันนี้
ตกน้ำแล้วตายเลย
สาวอวบใส่ได้ค่ะ เออ ลินินอีกแล้ววะ
เซ็กซี่ก็เลย
โอ้ฝ่อมากตัวเนี้ย สวยนะ อันนี้ลินินลูกค้า ลินินแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรวะ ฉลุที่หน้าอก สวย แขวนไม่ได้
นี่ตัวนี้น่ารัก ไฮโซโกเก๋
เออ มันแพงอ่ะลูกค้า
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
รับเครื่องพี่โต้งได้ปะ เครื่องพี่โต้งดังมา
อยู่ข้างในชาร์จอยู่
ไปเอาบอกนะเดี๋ยวจำนวนเดี๋ยวหนูนับให้นะพี่นะ ดังมาดังเก้ามา สั้นปนยาวนะคะ ลูกค้าคละไซส์เลย เล็กใหญ่มีหมดมา รวมผ้าน้องน่ารักมากเต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
คละไซส์ปกติเลยนะคะ น้องน่ารักมากๆ อันเนี้ยงาน summer งานหน้าร้อนนะคะพี่เดี๋ยวเขาจะเริ่มขายกันละ เดี๋ยวจะเริ่มมาละ แล้วก็เดี๋ยวจะ แบบติดเขาเรียกอะไร ติดวันหยุดยาวเนาะ จะหาเสื้อผ้าใส่เที่ยวกันละ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ค่ะที่ขายดีเหมือนกัน ไม่ได้รีวิวมาหนึ่งปีเต็มๆ เปิดสักหน่อย โอ้โห ใส่ยังไงอะแต่ไปรีดนะ เพราะว่านี้มันเป็นเลยอนนะคะเขาจะยืดได้อีกใช่
น่าสวย
สวย ถ้าเราซื้ออย่างนี้สองร้อยอ่ะสองร้อยกว่าบาทไหม
สองร้อยสองร้อยเก้าสิบ
มือหนึ่งนะพี่นะ เออ
สอง
เดี๋ยวนี้เสื้อผ้านะมือหนึ่งอะ แพงนะพี่เนาะ พี่จำสูตรไม่แพงนะ ไม่ถูกนะ โซฟาแขวนยาวเลยดิ ตัวนี้น่ารักมาก หมดยัง
เหรอ
ป้ายจ้ะ เอ้า อุ้ยเต็มราวเต็มเหรอ ป้าย เอส ซี มะพร้าวนะคะ ลูกค้าตัวนี้เขียนพรีเมียมนะคะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ซื้อเยอะลดเยอะ โอ้ ลูกค้าแก่อามาดูที่ราวกันสั้นปนยาวจ้ะแขวนไม่หมดนะพี่นะ ยาวก็ยาวประมาณนี้ ยาวลากไปเลย แล้วก็ในฝั่งสั้นนะคะ น้องแขวนให้สองฝั่งนะคะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ส่งฟรีขอบคุณค่ะ